ปรากฏว่าเฟดให้ guidance ว่าเป็นการขึ้นครั้งสุดท้าย สมมุติส่งสัญญาณแบบนั้น
อืม
พี่ว่าหุ้นขึ้นได้ต่อ ตามสถิติเนี่ยหลังเลือกตั้งประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย หุ้นอาจจะยังขยับขึ้นได้อีกนิดนึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่พอหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
อืม
สองเดือน สามเดือนแล้วเนี่ยหุ้นลง
Sell in May Sell in May มาอีกแล้ว เดือนพฤษภาคมหุ้นต้องตกหรือเปล่าปีนี้ที่ถามในผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ January Effect ไม่มาแต่ Sell in May นี่จะมีหรือเปล่า พี่ใหม่วิเคราะห์ยังไงว่าถ้าหุ้นไทยขึ้นเมษาแล้วพฤษภาจะต้องถูกขายหรือเปล่า ปีนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไหมครับพี่ใหม่ มีโอกาสพลิกล็อกไหมเชิญครับพี่ใหม่
วิเคราะห์ได้ยากมากเลย เพราะว่าตลาดไทยเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาตลอดเนาะ
อืม
เอ่อ เราคิดว่าจะมี January Effect ปรากฏไม่มี ดันมี Santa Rally พอ Santa Rally จบปุ๊บ มาเดือนมกรากุมภามกรายังพอได้กุมภาตกหนักมาก โอ้โห ฝรั่ง net sell เยอะแยะ มันอาจจะมีกลิ่นเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงินไม่ดีมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่พอมามีนาก็มาเจอเรื่องของแบงก์ล้มอะไรเงี้ยเครดิตสวิสมีปัญหาเงี้ยนะคะ
อืม
เอ่อ เมษาอย่างที่คุยกันไปเมื่อตะกี้ว่า เออ มันก็มี catalyst ภายในนะ เงินสะพัดเลือกตั้งนู่นนี่นั่น ส่วนเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เอ่อ ปัจจัยที่เข้ามาเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าปัจจัยภายนอกไม่ได้มีอะไรเสี่ยงมากขึ้น แล้วอเมริกาเนี่ยเขามีการประชุม Fed Meeting อีกครั้ง ครั้งถัดไปเนี่ยครั้งถัดไปเขาต้นเดือนพฤษภา
พฤษภา
ใช่ เขาประชุมวันที่สองถึงสามพฤษภา เพราะงั้นถ้าเกิดเขาประชุมวันที่สองถึงสามพฤษภาแล้ว ปรากฏว่าเฟดให้ guidance ว่าเป็นการขึ้นครั้งสุดท้าย สมมุติส่งสัญญาณแบบนั้น
อืม
พี่ว่าหุ้นขึ้นได้ต่อ แต่ถ้าหากว่าพูดคลุมเครือ
อืม
เราก็ยังไม่แน่ ไม่ ไม่ฟันธง แล้ว เอ่อ สิ่งที่เขาจะพูดเสมอก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยอาจจะยังปรับขึ้นต่อไปได้อีกถ้าจำเป็น อะไรเงี้ย คือถ้า
อืม
ถ้าสมมุติ wording มันออกมาแบบเนี้ย มันคลุมเครือคลุมเครืออย่างเงี้ย
ไม่โอ
มันไม่โอ ประกอบกับสิ่งที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดมากๆ คืออัตราเงินเฟ้อ เพราะอันเนี้ยมันเป็นตัวที่จะ เอ่อ ทำให้เฟดเนี่ยตัดสินใจว่าจะไปทางไหน จะยุติการขึ้นแล้วไหม หรือจะต้องขึ้นอีก ถ้าสมมุติว่าเงินเฟ้อสหรัฐยังสูงมากๆ Core inflation Core พี ซี อี คือเงินเฟ้อส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานยังสูงมากๆ แล้วดูว่ามันจะลงยากเนี่ย
อืม
อันเนี้ยพี่ว่าดอกเบี้ยอเมริกาอาจจะยังแบบว่า อ่า มีสิทธิ์ที่จะไม่ ไม่เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะคะ ก็ต้องติดตามตรงนั้นแหละที่จะเป็นอ่า
อืม ครับ
ตัว ตัวชี้ว่าจะไปทิศทางไหน อีกอันนึงก็คือพอเราจบเรื่องเงินสะพัดเลือกตั้งเนาะ เราเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาเสร็จปุ๊บเขาก็จะตั้งรัฐบงรัฐบาลกันอันเนี้ย
ครับ
อันนั้นก็อาจจะมี Sell on Fact ได้เหมือนกันช่วง เอ่อ พฤษภามิถุนา เพราะตามสถิติเนี่ยหลังเลือกตั้งประมาณสัก หนึ่งเดือนเนี่ยหุ้นอาจจะยังขยับขึ้นได้อีกนิดนึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่พอหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
อืม
สองเดือน สามเดือนแล้วเนี่ยหุ้นลง
อืม
คือมันมี Sell on Fact เกิดขึ้น เพราะว่าก่อนเลือกตั้งขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาก่อนหน้าแล้ว
ครับ ครับ ดังนั้นชั่งน้ำหนักแล้วพฤษภาคมปีนี้เซ็ตบ้านเรามีโอกาส มีโอกาสที่จะไม่เกิด Sell in May ไหม เปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับ พี่ใหม่ครับ
บอกไม่ได้เลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาจริงๆ
อืม
คือต้องตามนะแต่ว่า
ครับ อืม
เอ่อ เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวัง ถ้าเราเอาตรงนี้ไปผูกกับเงื่อนของเทคนิคอล
อืม
ก็คือว่าถ้าเดือนเมษาไปจนถึงต้นพฤษภาเนี่ย เซ็ต Index ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้อย่างมั่นคงเนี่ย เราก็เอ่อ
อืมอือ
ระมัดระวังกันไว้ก่อนแล้วกันว่ามันอาจจะเป็นการ rebound แล้วลงต่อได้ แต่ถ้ายืนเหนือหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
จุดได้เนี่ย ใครอยากลุ้นถือต่อก็โอเคลุ้น
ครับ
ลุ้นได้ค่ะ
อ่า พี่ใหม่บอกขอพึ่งตัวเลขหน่อยแล้วกัน <chuckles> พันหกร้อยห้าสิบจุด
คือมันฟันธงลำบากมาก เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้ปัจจัยมันเปลี่ยนแม้แต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายยังไปกันคนละทิศทาง
ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นยัง ยังไม่ชัดนะครับ สำหรับเดือนพฤษภาคมปีนี้ว่าจะมี Sell in May ไหม ยังต้องลุ้น แต่อีกหนึ่งในตัวแปรหนึ่งที่จะเอาไว้ นะ เอาไว้ดูได้บ้างนะ ก็คือเรื่องของระดับดัชนี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด อ่า เซ็ตกลับมาทะลุตรงนั้นได้หรือไม่
ใช่
แล้วยังยืนอยู่ไหม ถ้ายังยืนอยู่ได้เนี่ย โอกาสลุ้นไปต่อก็ยังมีนะครับ สำหรับเซ็ตในเดือนพฤษภาคมนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน เราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไร เป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้น เพื่อนำไปกลั่นกรองต่อ ทั้งใช้สูตรสแกน ทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะ ยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลย ผ่านแปดด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหม ไม่ครับ ยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับนะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือสามตัวห้าตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหนนะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับหนึ่งอันดับสองหรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ backtest แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ ไลน์ ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปรสิบหกนะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้งสามเล่มก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีกสามชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ